สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพาย่าง ย่างเล่นป่าจักคราวนะคะเนาะ ติดแม่น้ำพอให้มันเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ เอา มาจ้า มาย่างนำกันเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศเย็นๆ มาฝากพี่ต่อน้องนะพี่น้องเนาะ แชะเชอะเด้อค่ะเด้อ เสียงรถก็จะดังแหน่จักหน่อยนะคะ รถวัยรุ่นนะ รุ่นใดก็บ่จักนะคะ ก็รุ่นนั่นละ ย่างเล่นเนาะค่ะ บ่ได้มีหยังมากมายก่ายกองดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งมื้อวันๆ นะคะ โอ้ย ขี้โกะขี้เกียมก็จะแม่นหลาย โพดโพ ย่างเล่นจักคราวนะคะ ตามจริงเพิ่นก็พาหมาพาหยังมาย่างล่ะพี่น้อง ย่างคนเดียวบ่รู้จักก็สิบ่เป็นตาย่างเด้อค่ะเด้อ สมัยซุมื้อนี้อันตรายมันก็หลายแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน อยู่ไสก็มีคือกันนั่นล่ะค่ะ บ้านนี้หยังเพิ่นน้อนี่เนาะ สีเขียว มีฮอดประตูพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ มีเห็ดบ่น้อ แต่อยู่เห็ดอยู่นี่ก็บ่เป็นตากินเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นเป็นโรงงาน โรงงานปูนซีเมนต์นู่นนี่นั่นนะคะ ย่างเล่นได้อยู่พี่น้อง ย่างเล่นย่างหัวเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีหยังมากมายนะคะ ตรงไปนั่นก็เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ Pad Thai บ่ไปไกลจากแม่น้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันร้อนนะคะ มันร้อนแฮงนะคะ ย่างไปนั่งเล่นจักคราวนะคะเนาะ ทางล่างพู้นมันมีเก้าอี้ มีโต๊ะให้นั่งเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มีหยัง ย่างเล่นพักผ่อน เอาน้ำนู่นนี่นั่นมานั่งดื่มเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีหยัง มาชมวิวไปนะคะ บรรยากาศดีๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่น้ำ แม่น้ำนะคะ แม่น้ำ มีเห็ดเผิ้งหวานบ่น้อนะคะ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งบ่หวานก็บ่แม่นเห็ดเผิ้ง Pad Thai เด้อค่ะเด้อ บอกไป เว้าไปพอได้เว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยัง เก็บเหรียญได้บ่นะคะ ขี้โกะขี้เกียมเพิ่นก็แล่นนะคะ ม่วนดีนะคะพี่น้อง <laughs> ขี้โกะขี้เกียมนะคะ นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้จะเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ หม่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นปั้นก้อนหินไว้งามเด้อพี่น้อง เพิ่นก็มีประวัติของเพิ่นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สไตล์ ย่างตรงไปพุ้นก็เป็นป่าหลายๆ เด้พี่น้องนะ ได้เห็ดหลายเด้ เห็ดก็จะเป็นเห็ดเผิ้งขาลายนะ คิดว่านะคะ ต้นไม้มันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ Pad Thai บ่ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ ย่างเล่นย่างหัวนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะ พักผ่อนหย่อนอารมณ์นะคะ เพิ่นเฮ็ดก้อนหินไว้งามๆ ค่ะ เป็นทางลาดฟาดอยู่ค่ะ นู่น เห็นบ่คะ งามสวยงามนะคะ สวยงามอร่ามฉ่ามตามท้องเรื่องเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มีหยังนะ หม่องนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดไว้ถ้าปิ้งย่างเนาะพี่น้อง วัยรุ่นเพิ่นก็สิมาโตนน้ำตามๆ นะคะ แต่น้ำมันเป็นแบบสีนะคะ เพิ่นก็จะบ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นั่งสบายนะคะ นี่ค่ะ นั่งสบายอารมณ์ฉ่ำๆ เลยนะคะ บ่ได้มีหยังพี่น้องคะ ทางพุ้นเพิ่นก็มี ได้บรรยากาศดีๆ นะคะเด้อ พุ้น เห็นบ่พี่น้องคะ เอ้า คือดังอิดออดอิดออดเนาะบาดนี้ นี่ค่ะ ทางพุ้นเพิ่นก็บรรยากาศดีๆ นะคะ เป็นระเบียงบ้าน เพิ่นเป็นทาวน์เฮาส์พี่น้องคะ ทางพุ้นติดๆ กันนะ สามชั้นสี่ชั้นคิดว่านะ สามชั้นนะคะ มีชั้นอันเทิงๆ นำนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดดีเนาะค่ะเนาะ เป็นกระจกกั้น แล้วก็ได้นั่งสบายนะคะเนาะ เป็นร้านอาหารคิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้บรรยากาศดีๆ นะคะ สวยงามนะคะ บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง วนอยู่นี่ล่ะค่ะ วนอยู่กับแม่น้ำนะคะ มื้อนี้เนาะ สบายอารมณ์นะคะ โอ้ย ลมเย็นดีนะคะ นั่งเล่นจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ ดื่มน้ำ สบายสบายนะคะ ตรงนี้ว่างนะคะ ไม่มีใครนั่งนะคะ มานั่งชมวิวกับ Pad Thai เด้อจ้ะเด้อ อ้าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss นะคะ ย่างไส้กรอกนำกันเด้อค่ะเด้อพี่นะ ต้องย่างนะคะ เสร็จแล้วก็กระโตนน้ำนะคะ ขึ้นบ่ได้นะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอาอันก้อนหินสลักชื่อไว้ให้กับนามสกุล วันเดือนปีเกิดให้เด้อค่ะเด้อ <laughs> โอ้ย เว้าหยอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังดอกค่ะ เว้าไปซื่อๆ นี่ล่ะ เว้าไป เว้านัวหัวม่วนไปเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นนะคะ ในกอไผ่ สวัสดีจ้า